เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับเบื้องต้นต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่น้องนะครับเข้ามาทักทายพูดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ นะครับใน YouTube หรือแม้แต่ใน Facebook Fanpage นะครับมีการเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับบางครั้งตอบช้าไปบ้างก็ต้องขอประทานโทษอย่างสูงนะครับก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆพี่น้องวันหนึ่งจะมีเพื่อนๆพี่น้องส่งเหรียญกษาปณ์เข้ามาช่วยกันประเมิน แล้วก็เข้ามาสอบถามกันเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยรูปภาพนะครับก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องให้ได้มากที่สุดนะครับก็คงจะต้องขอประทานโทษตรงนี้ก่อน ช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่ ส่วนหนึ่งก็จะมีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมนะครับก็บอกกับเพื่อนๆพี่น้องมาโดยตลอดนะครับเหรียญที่ครูโด่งนำมาสะสมเกิดจากความรักความชอบความศรัทธาในใน หลวงรัชกาลที่เก้าโดยส่วนตัวเลยนะครับก็สะสมมาแล้วก็มาหลักๆแล้วพอสะสมมาสมัยก่อนก็จะซื้อ ตาม เพจหรือว่าร้านใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาซื้อทั้งในกลุ่ม Facebook แล้วก็มาซื้อตามตลาดนัดด้วยนะครับซึ่งก็มีประสบการณ์มาบ้างแล้วก็ได้ของถูกมาบ้างของแพงมาบ้างก็จะนำเหรียญนั้นนำมาสะสมแล้วก็บางส่วนก็นำมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับว่าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ผิดปกติหรือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบ เอ็ม ที โอ นะครับก็มีการ สอดแทรกเนื้อหาสาระเข้าไปด้วยพร้อมกับบางครั้งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญ เช่นเช่นเดียวกับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ครูโด่งจะมาประกาศ ตามหาแล้วก็รับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ทั้งสามเหรียญนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญห้าสิบสตางค์แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมี โดนสงสัยโดนป้ายยาครับถ้าใครมีครูโด่งรับซื้อสามเหรียญนี้นะครับ ห้าพัน บาทต่อสามเหรียญนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถ ติดต่อ พูดคุยมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้านะครับแล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับตอบเพื่อนๆพี่น้องให้ได้เร็วที่สุดถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อครูโด่งจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญครูโด่งอันนี้เป็นยังไงบ้างเอ๊ะลักษณะนี้มันผิดปกติไหมอักษรตัวนี้หายครูโด่งช่วยดูให้หน่อยเนี่ยก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่าวันหนึ่งมีเพื่อนๆพี่น้องเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับ ดูให้ดีนะครับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งตามหาพระเศียรกลับนะครับเดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆพี่น้องดูให้ดีก่อนเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนนะครับที่ไม่ได้เป็นนักสะสมแต่ว่าบางทีทางคุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่ตัวเองนะครับเปิดร้านขายของเนี่ยบางทีเจอเหรียญพวกนี้แล้วไม่ทราบว่าเหรียญแบบนี้มีราคาสูงนะครับ มาลองดูนะครับโดยปกติแล้วเหรียญ กาญจนาภิเษกในที่ออกแบบดีไซน์มาจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ก็จะออกมาแบบนี้เหมือนกัน เหรียญห้าสิบ สตางค์ก็จะออกแบบนี้มาเหมือนกันเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทออกมาแบบนี้นะครับก็คือ พระเศียรแล้วก็ด้านหัวกับด้านก้อยในหันไปทิศทางเดียวกันเหรียญที่ครูโด่งตามหาคือครูโด่งตามหาเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ห้าสิบ สตางค์แล้วก็หนึ่งบาทนะครับ พระเศียรกลับพระเศียรกลับก็คือพระเศียรกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดใครมีนะครับสามเหรียญนี่ครูโด่งให้ราคา ห้าพัน บาทซื้อทีเดียวเลยครับสามเหรียญ ห้าพัน บาท นี่ครับถ้าเกิดใครมีนะครับโดนป้ายยาก็โดนแต่ถ้าเกิดใครมีเพียงแค่เหรียญเดียว เอ๊ะครูโด่งถ้าเกิดผมมีเหรียญเดียวจะขายครูโด่งได้ไหมครูโด่งก็รับซื้อนะครับถ้าเกิดเหรียญเดียวครูโด่งให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเหรียญบุบมาช้ำมาสึกมานี่ราคาอาจจะไม่ถึงนะครับเหรียญเดียวแต่ถ้าเกิดเอาอย่างนี้ถ้าเกิดเหรียญบุบมาช้ำมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครูโด่งตีราคาเอาไว้ให้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีสามเหรียญรับไป ห้าพัน บาท ใครว่าจะโดนป้ายยาหรืออะไรก็คือเราอยากได้นะครับเพราะว่าเราเป็นนักสะสมนะครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญที่ยังไม่ได้มาแต่ถ้าเกิดเหรียญสิบบาทเนี่ยตอนนี้ครูโด่งมีสี่เหรียญละ พระเศียรตรง มีเป็นร้อยพระเศียรกลับครูโด่งมีอยู่สี่เหรียญพระเศียรเอียงพระเศียรขวางอีกเยอะนะครับวันนี้ก็เลยอยากได้นะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมานี่นะครับครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่า จะเป็นประโยชน์ได้บ้างเนาะยังไงก็ลองลองดูนะครับอย่างน้อยถ้าเกิดใครไม่มี ก็เป็นความรู้นะครับเกิดเราโชคดีนะครับไปได้เงินทอนมาเราจับมาหมุนดูถ้าเกิดเป็นพระเศียรกลับนี่ก็ได้ราคาจะขายหรือไม่ขายก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.